โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรก 3 คู่มาจาก 2 รายการนะครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่ม 45 Play Off ของเอเรดิวิซีนะครับเทลสตาร์อันดับ 7 ฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอเดนฮาร์กอันดับ 4 ฤดูกาลปกติเล่นแบบเหย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับ เทลสตาร์เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอมเมนมา 3-0 นะครับก็แนวรุกไทรอนโอวูซูนะครับโซฟิยานเฮลติกองหน้าเป็นยูซุฟเอลคาชาติกองหน้าชาวโมร็อกโกนะครับเจอกับเดนฮาร์กเกมล่าสุดเนี่ยบุกถล่มเวนโลมาเละ7-2 นะครับมียารีราครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกเอแวนรุตแต่ครับกองหน้าเป็นลีโบเนสเจอกันฤดูกาลปกติ 2 นัดเสมอกัน 1-1 ทั้ง 2 เกมก่อนเกมเขามองเทลสตาร์เป็นต่อเล็กน้อยครับบอกเลยครับแม่ฟอร์มชั่วโมงนี้เดนฮาร์กมาดีจริงๆนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจเดนฮาร์กจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูลาลิก้าสเปนแล้วบายาโดลิดทีมบวยที่ตกชั้นไปแล้วจะเปิดบ้านเจอจีโรนาอันดับ 15 บายาโดลิด 16 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้มาโยก้ามา 1-2 นะครับตัวหลักก็สลิมอาลัมบาครับราอูโมโรอดัมอาสนูกองหน้าฮวนลาตาซ่าเจอกับจีโรนา38 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับบียาร์เรอัลไป 0-1 นะครับแถมคืนวันนี้เนี่ยลาดิสลาฟเกรซี่กับยานเกลเอเรราติดโทษแบนอีกนะครับแถมกองหน้าอย่างอาเบลลุยบันจิวอะไรก็ยังไม่พร้อมนะครับตัวหลักก็อีบันมาตินอาตูเมโรครับแนวรุกปอตูวิกเตอร์ซีการคอฟกองหน้าคริสเตียนซูนี่ตัวเก่าชาวอุรุกวัยนะครับนัดแรกเจอกันจิโรนาเปิดบ้านถล่ม 3-0 ก่อนเกมจิโรนาบุกมาเป็นต่อแน่บายาโดลิดก็ไม่เอาอะไรแล้วนะครับแพ้มา 9 เกมติดตกชั้นก็ถอดใจในขณะที่จิโรนาถ้าบุกชนะเกมนี้รอดเลยครับวัดใจจิโรนาจะบุกมาชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลา 2:30 นะครับไปดูเซบีย่าอันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับลาสปามัสเป็น 2 ทีมหนีตกชั้นเหมือนกัน เซบีย่า 38 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เซลตาบิโก้มา 2-3 นะครับอีซักโรเมโรติดโทษแบนตัวหลักอย่างลูเวนวากัสอาคออดัมก็ยังเจ็บนะครับแนวรุกตรงกลางเกมรับก็เนี่ยมันยากกูเดลนะครับข้างบนก็มีซูโซซาอูนิเกสโดดี้ลูเกบากิโอเจอกับลาสปามัส32 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับราโยบายากาโนมา 0-1 นะครับสกอตแม็กเคนน่ายังเจ็บตัวหลักก็คาเบียมูยอสอัลเบโตโมเรโรโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ยืนกองหน้านะครับนัดแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านลาสปามัสก่อนเกมเซบีย่าเป็นต่อนะครับเซบีย่าฟอร์มแย่เหลือเชื่อนะครับ8นัดหลังสุดในลีกเสมอ 2 แพ้ถึง 6 ทำให้ต้องมาหนีตกชั้นในขณะที่ลาสปามัสก็แพ้มา 3 เกมติดต้องดิ้นรนเหมือนกันเกมนี้ถ้าเซบีย่าชนะจะรอดเลยครับ <coughs> พี่เจนมองว่า <coughs> มันจะเป็นเกมที่เซบีย่าคืนฟอร์มนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูแล้วรอดตกชั้นเลยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่เดนฮาร์กจิโรนาและเซบีย่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย